ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Victor วันนี้จะพามาดู รถเบนซ์ ว่า เกียร์เขาเป็นแบบไหนใส่ยังไง ไปดูกันครับ
กดตัวนี้ผลักไปหน้าเดินหน้า กดตัวนี้ ว่าง ถอยหลังมากดตัวนี้ ถอยหลัง R
ขึ้นหน้าจอ
ขึ้น R R เนี่ย R เนี่ยถอยหลัง
ครับ
กดให้ว่าง ลมไม่พอ
ตัวนี้คือกดให้ว่าง
กดให้ว่างตัวเดียวตัวเนี้ยกดให้ว่างก่อน
อ๋อ
ค่อยเข้าเกียร์ได้
ครับ
พอเรา เดี๋ยวรอลมแป๊บนึง พอเราเข้าเกียร์ เราต้องการเดี๋ยวว่า ลงเกียร์ด้านหน้านะกดตัวนี้ก่อน
ครับ
ปักไปหน้า
ครับ
ต้องการลดลงมาเกียร์สอง กดตัวนี้ลดลง นะเกียร์สอง
อ๋อนั่นเกียร์สอง
เกียร์สอง 2A กดตัวนี้ขึ้นมาเกียร์สาม กดที่สี่ ห้า เกียร์ห้า 5A
ก็คือกดตัวนี้
นี่ตัวนี้ ตัวเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้เพิ่มเกียร์ลดเกียร์
ครับ
ลดเกียร์ก็ผลักลงสี่ ถ้าเพิ่มเกียร์ก็ขึ้น
ครับ อันนี้เป็น manual นะ
อันนี้เป็น auto
ออโต้
auto อันนี้ manual อยู่นี่
อ๋อ manual อยู่นี่
นี่คือ manual เกียร์ห้า
manual อยู่นี่
manual นี่เกียร์ห้าถ้าขึ้นเขาเกียร์ห้าไม่ไหวก็ลดลงมาเกียร์สี่ ขึ้นสี่ มันเป็นเกียร์สี่ ถ้าสี่ไม่ไหวลดลงมาอีกเป็นเกียร์สาม ถ้าว่าทางเรียบ
ก็คือ กดตัวนี้ตัวเดียว
ตัวนี้คือว่าลดเกียร์เพิ่มเกียร์
ครับ อันนี้ถ้าเป็น
ตัวนี้
manual คือ
manual คือตัวนี้
อ๋อ manual คือตัวนี้
manual คือตัวนี้
เรามา
MA คือตัวนี้
เปลี่ยนเป็น manual ตัวนี้แล้วก็
manual แล้วกดตัวนี้ปุ๊บกลายเป็น A เป็น auto
A ออโต้
อันนี้คือเอา auto ธรรมดา
กดนี่
เนี่ย EA EA ระบบซับซ้อนหน่อยนึงเบนซ์รุ่นนี้
อ๋อ EA คือกดตัวนี้
กดตัวนี้คือตัวนี้
ครับ
ไอ้ตัวนี้ยกล้อ รถเปล่า
ครับ
ไอ้ตัวนี้เวลาขึ้นเขาฝนตกถ่ายน้ำหนัก
ครับ
ล้อตามมันจะยกหน่อยนึง
ครับผม
มันไม่ฟรี
ครับ
ระบบมันคือแค่นี้
แล้วไอ้ลูกหัวเก๋งอะไรปะ
อันนี้ลูกหัวเก๋งคือว่า ขึ้นเขา กดตัวนี้เวลาขึ้นเขาเวลาถอนตอกดตัวนี้ เราไม่ต้องแตะเบรกเราแตะคันเร่งรถจะไม่ไหล
Wow.
อ๋อ
มันจะแป๊บเดียวมันจะขึ้นมันเอง
ระบบของเขา
ครับระบบของเขา
ไหนลองเอาใหม่ทีเกียร์
ที่ว่าง
ว่างนะ
ว่าง กดตัวนี้
ครับ
เดินหน้า เกียร์3
เดินหน้า
เดินหน้าถ้าเราจะถอยเรากดตัวนี้ ว่าง
ครับ
กดตัวนี้แล้วก็ถอยหลังมาคือถอย
อ๋อ
R1
นั่นก็
ถอย
เป็นถอยแล้ว
ใช่ จะถอยเร็วก็ได้ ถ้าถอยเร็วก็เพิ่มเกียร์หน่อยถอยเร็ว
อ๋อ
ถอยเกียร์2
ครับผม จะหมุนทันหรือเปล่านะ
<laughs> แล้วคนดู เขาจะนั่นเองแหละ
ครับ
เนี่ย กดว่างก่อน
กด
คือจะว่างคือ
อ่า
auto ธรรมดาละอย่างนี้
อันนี้ auto ธรรมดา
auto EA ไว้ที่วิ่งทางเรียบ
ครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการ manual เรามากดตัวนี้
กดตัวนี้ M นี้ตัวนี้
ครับ
กดตัวนี้
12 เกียร์
13 เกียร์
13 เกียร์ 3 เกียร์
12 เกียร์เดินหน้าอีกเกียร์ถอยหลัง
แล้วมีอีก
แต่พวกนี้ระบบเนี่ยระบบคือว่าใช้ไฟเลี้ยว
ครับ
นี่ไฟเลี้ยว
ไปแล้ว
อันที่ปัดน้ำฝนอยู่นี่ นี่กดตัวนี้ นะ ไอ้นี่ปัดน้ำฝน
ครับ แล้วมี
อันนี้แต่อยู่นี่
แต่อยู่นี่
ตัวนี้ กดลงไปปุ๊บแต่
อ๋อ
อันนี้ช็อปทางนี้
ชอบอยู่ฝั่งโน้น
ช็อปเนี่ย ช็อป1ช็อป2ช็อปอยู่ทางนี้
แล้วมีล็อกคันเร่งไหม
มีล็อกคันเร่งมี นี่ตัวนี้ ล็อกคันเร่งตัวนี้
อ๋อล็อกคันเร่งอยู่ตรงโน้น
ล็อกคันเร่งอยู่ตรงนี้ อันนี้ไฟต่ำไฟสูงอยู่ตรงนี้ล็อกคันเร่งอยู่ทางนี้ ก็เหมือนกันกับแต่ว่าระบบมันแตกต่างกับวอลโว่มันซับซ้อน ไม่ได้ซับซ้อนไปหน่อยหนึ่ง นี่ทั้งหมดก็มีแค่นี้
แค่นี้นะ
เนี่ยมีแค่นี้แหละ ทั้งหมดอ่ะปึ๊บ
โอเค อัน
คือแบบนี้
นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรละ นี่คือเป็นแอร์ระบบแอร์เนี่ย
อ๋อระบบแอร์ก็คือตัวนี้
แอร์ น้ำยาแอร์
แอร์ร้อนก็มี
แอร์ร้อนมี
โอเค ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป ครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ